ไปทางนี้เลี้ยวซ้ายมึงรอกูอยู่นี่ก็แล้วกับกว่าใจนะ ไปตามกรอเดียว
กูรอ
ไม่รู้หมออยู่บ้านไหมแล้ว หมอ หมอ หมอ
โอ้
หมอไหมไอ้นี่
ชวนน้อง
อ๋อชวนนึกว่าหมอ
มาแต่น้อยไปน้อยกันน้อง
ไอ้ร้อยวะ
ว่ามาแต่น้อยไปน้อย
ผมมาแลหมอครับ
แลแต่กูยืนอยู่นี่
มาไอ้หมอแลเขตได้มันจะมาแลจนยืนอยู่ เสียงมันหัวอยากน้ำหมอหรอก
กินข้าวกินปลามาเร็วน้อง
ไม่เชื่อครับ
แล้วมาหุ้มแลกันมั่งไหมที่บ้าน
โอ้ นึกว่าที่ชวน นี่หมอทำไรได้มั้งครับ
ได้เพแลตั้งศาลพระภูมิ ล้างป่าช้า สวดบ้าน เรียกผีไล่ผี สะเดาะเคราะห์ ขึ้นเปลเด็ก
ขึ้นเปลเด็กทำพรือ
อยากเลยผูกเปลแต่กูขึ้นนอนนี่ ขึ้นเปลเด็ก ดูดวงชะตา เสริมชะตาลงหน้าหน้าทอง ล้างป่าช้าพลิกแผ่นดิน
พลิกแผ่นดินก็ได้ ไปพลิกให้พ่อผมเทียครับ พอดีแกเพิ่งโค่นไม้ยาง ถึงไม่ได้ไถต่อ ถึงจะพลิกก็ตาต่อไว้หลังกับได้ปลูกเลยไม่ต้องไถ
ให้แม่มึงพลิกไอ้ตา มาไหม กูไม่ใช่พลิกมันไม่คู่
เสียงมันวัวอยากน้ำจริง ช่วยแลดวงให้ผมที
ได้ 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 เดี๋ยวหมอแลให้
นี่หมอทำหลายอย่างเลยนะ
หลายอย่าง แลดวงก็ได้ ขายยาก็มี ยาหลายประเภทเลย ยาแก้เคล็ด ยาแก้ไข้ ยาเป็นถ่านเหล็กเป็นถ่านทาได้ ยาแก้หวัด ยาแก้เมื่อย ยาแก้ไอนี่ดีนักแล เอาสักขวดเถอะน้อง
ว่ากินเห็นนะ หมอคออีหลุดเลย ใกล้กู
แลดวงนะ
ครับ
เกิดวันไรน้อง
เกิดวันคาร
เกิดวันคาร โบราณไว้แล หนักทำงานไม่ได้พักเหนื่อยหนักหนา เกิดวันคารสู้วิกฤตชีวิตไม่มีชีวา อนาถาจนยากลำบากกาย เกิดวันคารไม่ดีน้อง เกิดวันจันทร์แต่น้อง
อ๋อ นี่กูมาทำกรอมาเป็นกรอเพิ่ม เรียนได้ แล้วเกิด วันคารแล้ว
ตายโหงอื่นจะต้อง เกิดวันจันทร์ว่า
อ้าว
เกิดวันคารนี่นะตกลงนะ
คานเนี่ย
เกิดวันคาร
ตอนแรกผมพูดวันคารตกชิดเลยตัวนี้ตายแล้ว
กันจุนไม่ต้องแล่ตกศีรษะแน่นอน นะ
แม่นหมอนี่วันนี้
เกิดวันคาร เกิดปีไรเนาะ
เกิดปีโรงครับ
ปีโรง ชวดฉลูขาลเถาะโรงสิงห์ช้างให้ได้กิน
เดี๋ยวนับรวมเบี้ยแล้วนะ นับมาที่
ชวดฉลูขาลเถาะโรงสิงห์เมียแม วอก กา จอ กุน เกิดปีโรง ปีโรงอย่างนะ
ครับ คนปีโรงทำอะไรอะครับที่รุ่งเรือง
ปีโรงทำอะไรก็ทำได้พี่ แต่ว่าอย่าเล่นหนัง เล่นหนังไม่ดังพืช
ใช่ไม่ดัง
แล้วดังกับไรกันได้ปีโรงอ่ะ มันดังต้องได้ปีหลายโรงเนี่ย
ไม่ได้เหลากูเหลือเหลา ปีโรงมาแล้ว
น้องเอ้ย
สวย
อยากถม อ้าว
อะไรไร
เกิดปีโรงนะ
ครับ
เกิดเดือนไรอะน้อง
เกิดเดือนมืดครับ
แม่เอ้ย ตอบตรงประเด็นน้องเอ้ย เย็ดแหนม
อ้าว อะไรไร
เป็นพรือดวงไม่ดี
ครับ ดวงไม่ดีแต่ว่า เฮ้ ดวงไม่ดีเลย มีลูกกับลูกดื้อแหลงไม่รู้ความ มีแต่เรื่องเสียเบี้ยเสียตังค์
ลูกดื้อ
ครับ
ลูกหญิงลูกชาย
ลูกชายดื้อครับ
ลูกชายเกิดปีไร
ลูกชายเกิดปีขาล
เด็กเกิดปีขาลดื้อทั้งเพแล้ว
เด็กเกิดปีไหนจะไม่ดื้ออะพ่อ
เด็กที่เกิดไม่ดื้อเกิดปีกระต่ายนะ
ปีเถาะ
ไม่ว่าเกิดได้ปีหนึ่งกระต่ายพวกนั้น
อ้าว กูจุดสำนักจะได้ตาย ให้ดื้อกับก้อยกันปีกระต่ายแล้ว อ้าว นกกัน อัน
จุดไม่บายใจบอกหมอ หมอทำให้
ครับ หมอจะทำคลอดเนี่ยครับ ดวงไม่ดีเลย
ทำคลอดนะ
ครับ
ก้มลง ก้มลง หมอทำให้ ก้มลง ก้มเปรตมันก็นั่นอยู่ ก้มมันดี เนี่ยก้ม เออ นั่นแหละก้ม แม่นกันก้มแรงมันนั่นตัวทำถึงลง ให้ขึ้นมาอีกที เออ นั่นแหละ
หมอบ้าว่ากูเพื่อนไร
ทำใจอยู่แล้วกูช่างแล้วกันมาเป็นลูกค้ากู เดี๋ยวหมอทำให้นะ มือขา10 นิ้วแล้วสอดใต้เอวกิ้วแล้วเช่งเคย ไปเลียดมุกคนเป็นโครก็ทันใด พระภัยไว้พัดมาไว้พระพรหมพระยมประการทิศวิมานทั้งสิ้นนะ เคราะห์ดีให้ออกไปเคราะห์ร้ายให้เข้ามา เคราะห์ดีให้ออกไปเคราะห์ร้ายให้เข้ามาว่าโรคภัยโรคกายเกิดขึ้นแก่ตัวของไอ้มานี้ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีกลับมาอยู่ในตัวข้าพเจ้า วัด2009ให้เกิดขึ้นแก่ตัวไอ้มานี้ เคราะห์ดีออกไปเคราะห์ร้ายเข้ามา ยังชัวมาอย่างน้อง
เจ้าว่าเบาขึ้นครันกูจัดตายโห